สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็กลับมาพบกับครูฟางค่ะ
และครูเยอะค่ะ
ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในหน่วยของ
กลางวันและกลางคืนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เราก็ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในหน่วยกลางวันกลางคืนนะคะ วันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจองดวงอาทิตย์ดวงจันทร์มาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณครูย้อนเนี่ยอ่านให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเด็กๆก็จะต้องอ่านตามคุณครูย้ออีกหนึ่งรอบโอเคไหมคะโอเค ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังคุณครูย้อกันเลยค่ะ
ค่ะคำคล้องจองดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน ข้ามแรมนั้นเดือนดับ ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น ฉันก็ตื่นพร้อมกัน
รอบนี้ครูยอก็อ่านให้ฟังอีกไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะให้เด็กๆเนี่ยอ่านตามคุณครูยอไปทีละหนึ่งวรรคใช่ไหมคะโอเคเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
ค่ะ หนึ่งวรรคค่ะ
โอเคถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ
อ่านกันเลยค่ะ คำคล้องจองดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน ข้ามแรมนั้นเดือนดับ ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น ฉันก็ตื่นพร้อมกันเลย
โอเค เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ คือดวงอาทิตย์ครูยอ
อ๋อแล้วลักษณะของดวงอาทิตย์เป็นยังไงคะ
อ๋อลักษณะของฉันนะคะก็เป็นทรงกลมค่ะครูยอเป็นทรงกลมนะคะ
อ
แล้วก็จะมีสีแดงหรือว่าออกส้มๆนิดนึงค่ะ
ืม ค่ะ
แล้วก็จะมีแสงสว่างมหาศาลมากเลยค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีพลังงานของความร้อนแผ่ออกมา
โอ้นั่นคือดวง
ได้เลยค่ะ ดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ
โอเค ฉันคือดวงจันทร์
แล้วลักษณะของเธอเป็นยังไงบ้างล่ะ
ลักษณะของฉันเหรอทรงกลมสีขาว
โอ้ทรงกลมเหมือนกับฉันเลย
ใช่
อ๋อแต่ว่า
แต่ว่ามันมีสีขาวสีเทา ส่องแสงสว่างเล็กน้อยมีผิวของมันนะคะเป็นขรุขระ
แล้วก็มีหลุมด้วยใช่ไหมคะอ๋อฉัน่คือ
เป็นหลุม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 ด้วยใช ฉันคือดวงจันทร์
ดวงจันทร์นั่นเองค่ะ
มาดูความแตกต่างของกลางวันกลางคืนนะคะกลางวันเป็นยังไงบ้างคะคุณครูฟาง
ค่ะกลางวันนะคะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องมีอะไรนะคะ
มีดวง
ดว งอาทิตย์นั่นเองค่ะ
อาทิตย์
จะมีดวงอาทิตย์อยู่ในเวลากลางวันนะคะ
ใช่
ซึ่งดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีแสงสว่ มากมายเลยค่ะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้นะคะ แล้วก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยอุ่นขึ้นนะคะ แล้วก็ยังเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์และสัตว์เนี่ยตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรประจำวันนั่นเอง ความแตกต่างของช่วงเวลากลางคืนเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อช่วงเวลากลางคืนนะคะ จะมีดวงจันทร์อยู่เสมอนะคะ มีแสงสว่างเพียงเล็กน้อย
ค่ะ
ท้องฟ้าจะมืดมองไม่ชัดนะคะ แล้วอากาศก็จะเย็นลง เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ทำไงคะ มนุษย์เป็นยังไงคะลูก
พักผ่อน
มนุษย์ต้องพักผ่อนค่ะ
ใช่แล้วค่ะงั้นสรุปว่าในช่วงเวลาของกลางวันและกลางคืนเนี่ยสิ่งที่ต่างกันชัดเจนเลยก็คือกลางวันเนี่ยจะมีดวงอาทิตย์
แสง ใช่แล้วก็จะมีแสง
แล้วก็จะมีแสง แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์เนี่ยออกมาตื่นมาทำกิจวัตรประจำวันนะคะอ๋อแล้วส่วนกลางคืน
ออก ใช่ ค่ะส่วนเวลากลางคืนก็คือไม่ค่อยมีแสงสว่างนะคะแสงสว่างจะน้อยท้องฟ้าจะมืด
แล้วอะไรจะมาในตอนกลางคืนคะ
จะมีดวงจันทร์มาค่ะ
อ๋อมีดวงจันทร์นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะและก็เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ต้องการความ
สงบใช่ไหมคะแล้วก็ต้องการพักผ่อนนั่นเอง
ใช่แล้วก็ต้องพักผ่อนค่ะ ประจำวันของเวลากลางวันนะคะเป็นยังไงบ้างคุณครูครูฟาง
ในตอนกลางวันนะคะกิจวัตรประจำวันของเราก็คือตื่นมาตอนเช้าเลยค่ะตื่นนอนนะคะหลังจากตื่นนอนแล้วเราก็อาบน้ำนะคะอาบน้ำรับประทานอาหารในตอนเช้าค่ะมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญนะคะเด็กๆห้ามลืมรับประทานมื้อเช้าเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นไปโรงเรียนเรียนหนังสือนะคะทำการบ้านอะไรให้เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ อาจจะให้เด็กเนี่ยเล่นในตอนกลางวันนะคะเป็นกิจกรรมที่ทำในตอนกลางวันอย่างเช่นว่ายน้ำเล่นกีฬาไปเล่นสนามเด็กเล่นค่ะเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วกิจวัตรประจำวันในช่วงเวลากลางคืนเขาทำอะไรกันบ้างคะครูยอ
โอ้ค่ะเมื่อเรากลับมาตอนกลางคืนนะคะเราก็ช่วยคุณแม่ทำอาหารทำกับข้าวแล้วก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ไปอาบน้ำแล้วก็ทำไม่ว่าลูกจะทำการบ้านดูทีวีก็ได้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นลูกก็นอนหลับพักผ่อนค่ะ
พักผ่อนใช่แล้วค่ะ
แล้วความสัมพันธ์ของกลางวันกลางคืนมันเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
อ๋อความสัมพันธ์ของกลางวันกลางคืนนะคะก็จะมีจากแสงเลยนะคะแสงเนี่ยก็จะใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าให้กับมนุษย์เนี่ยสามารถนำมาใช้ได้นะคะในชีวิตประจำวันแล้วก็นอกจากนั้นแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างสวยงามนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
และนอกจากนั้นนะคะครูยอก็ยังช่วยฆ่าเชื้อโรคบนผิวหนังของสัตว์ได้ด้วยค่ะ
อืม แล้วก็ยังจะช่วยให้เกิดฤดูกาลที่เหมาะสมกับพืชและสัตว์อีกด้วยนะคะ
อ๋อ มันเกี่ยวข้องกันหลายอย่างเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ คะแล้วสัตว์ที่หากินในตอนกลางวันมีสัตว์อะไรบ้างคะนักเรียนอยากรู้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อ อยากรู้ค่ะ
ถ้าอยากรู้เอาไปฟังคุณครูฟังเลยค่ะ
ค่ะสัตว์ที่ออกหากินในช่วงเวลากลางวันนะคะก็จะมีแมวค่ะคุณย้อมีแมวมีสุนัขมีแกะมีแพะมีช้างมีหมู มีกระต่ายมีไก่มีผีเสื้อโอ้ยแล้วมีอีกเยอะแยะเลยค่ะใช่ค่ะ
โอ้ย มีเยอะแยะเลยนะคะ
ครูโยค่ะแล้วสัตว์ที่ออกหากินในตอนกลางคืนมีสัตว์อะไรบ้างคะ
โอ้ยมีหมาป่ามีกบ มีขังคาวมีนกฮูกแล้วก็มีอะไรอีกครูฟาง
มีงู
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆในตอนกลางคืนเด็กๆสามารถออกไปได้ข้างนอกได้ไหมครูยอ
ไม่ควรออกไปเลยค่ะตอนต้องอยู่ในบ้านอย่างเดียวค่ะ
ใช่ค่ะแต่เกิดถ้าหากมีเหตุจำเป็นที่จะต้องออกข้างนอกเราก็ต้องออกไปกับใครคะ
ออกไปกับผู้ปกครองค่ะ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆเนี่ยต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะคะเพราะอาจจะโดนสัตว์ต่างๆเนี่ยทำร้ายได้แล้วก็เกิดอันตรายได้นะคะ
ใช่ ค่ะค่ะ
จะเป็นกิจกรรมท้ายหน่วยกลางวันกลางคืนนั่นเองค่ะงานคุณครูจะมีให้เด็กๆนะคะอย่างแรกเลยก็คือเราจะมีใบงานนะคะหน่วยกลางวันกลางคืนให้เด็กๆทำวันละ1แผ่นนะคะก็จะมีทั้งหมด5 แผ่นด้วยกันค่ะอย่างที่2นะคะคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ย
ใบงาน ภาพ ค่ะ
ป่าติดโมบายดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์นะคะจากอุปกรณ์ที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้ค่ะและมีอีกหนึ่งอย่างค่ะครูย้อให้เด็กทำอะไรคะ
ค่ะ ให้เด็กๆนะคะอัดคลิปวิดีโอบอกว่านักเรียนชอบกลางวันหรือกลางคืนนะคะแล้วก็บอกมาด้วยเหตุผลที่นักเรียนชอบกลางวันกลางคืนเพราะอะไรนะคะ
ค่ะและเด็กๆนะคะอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูฟางค่ะแล้วก็ครูย้อนะคะเราทั้งสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะครูเยอะค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ